เฮ้ยน้องคนนั้นอะเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านอะไปทำให้เขาไม่เสียเวลาในการหลบฝนรอ น้องคะ น้อง คือพี่เห็นแบบหลบฝนจะได้ไม่เสียเวลาเลยจะแบบแต่งหน้าเปลี่ยนลุคให้เลิกเรียนแล้วใช่ไหม
เรื่องละค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
ชื่อปลาเก๋าค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราทางช่างเปลี่ยนลุคกัน
คือแอนนะเห็นหลายคนนะถามมันเข้ามาว่าแบบแอนมีวิธีลงงานผิวยังไงให้มันดูเรียบเนียนอะเพราะว่าหลายๆคนเห็นอะคือผิวนางแบบแอนอะบางคนอะคือไม่ได้เนียนเลยนะพอเวลา finish ออกมา หน้าคือแบบเรียบเนียนแล้วก็งานผิวเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยแอนขอแต่งงานตาก่อนแล้วเดี๋ยวงานผิวไปแต่งที่หลังมันจะได้ง่าย ก็แอนจะบอกว่าแอนนะให้ความสำคัญกับการเตรียมผิวมากนะใครที่แบบว่ามีปัญหาผิวไม่เรียบเนียนเป็นสิวรูขุมขนกว้างผิวมันอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่แอนคิดว่าควรมีเลยนะแล้วแบบมันช่วยได้เยอะเลยอะก็คือการลงไพรเมอร์แบบเนี้ยอย่างตัวเนี้ยนี่เป็นไพรเมอร์ของ In Beauty คือเขาจะช่วยแบบเบลอพวกริ้วรอยรูขุมขนทำให้ผิวเราเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น คือเขาจะมาแบบในรูปแบบซองเห็นปะคือพกพาง่ายสะดวกเลยแล้วมีตัวเนี้ยติดตัวไว้เนี่ยช่วยได้แน่นอนลงรองพื้นใช่ไหมผิวเราก็จะสวยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ทำให้ลงรองพื้นง่ายด้วย แล้วสุดท้ายงานแก้มกับปากก็จะใส่เป็นโทนชมพู แล้วเราก็ได้ลุคที่เนียนสวยเหมือนหน้าใส่ฟิลเตอร์แบบนี้เลย
โอ้ยผิวสวยมากอะพี่แอนไพรเมอร์อันนี้ซื้อที่ไหนนะคะ
คือหาซื้อได้แบบง่ายๆเลยที่เซเว่นแล้วก็ทางออนไลน์ของ In Beauty ชอบเป็นแบบไหนคะ
หนุ่มหน้าหวานค่ะยิ้มน่ารัก
โอเค แล้วมีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
โสดอ่ะแม่ โอเค ไปคลิปน่ารักน่ารักสวยๆให้หน่อย
นางก็แบบมาเปลี่ยนลุคเนาะแล้วก็มาร้องไห้
ฉันก็แบบถามมันเนาะว่าชีวิตมันจะเศร้าอะไรนักหนาวะ
นางก็บอกหนูอกหักหนูขาดเขาไม่ได้หนูอยากให้เขากลับมาหนูเสียใจ
ขอนอกเรื่องนิดนึง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ test ครีมบำรุงผิวขาวแบรนด์ใหม่ของแอน
ก็คือน้องแขนขาวไปข้างหนึ่งแล้ว
ซึ่งตอนเนี้ยก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาสูตรรอบ final แล้ว
และอีกไม่นานเนี่ยแอนก็จะเปิดรับสมัครคน test เพิ่มด้วย
ฝากติดตามด้วยนะว่าแบรนด์ใหม่ของแอนเนี่ยจะชื่อว่าอะไร
มา แล้วเราก็มาเข้าเรื่องน้องคนที่อกหักกันต่อ
ฉันก็ถามว่าไอ้ที่บอกว่าขาดเขาไม่ได้เนี่ยคือเขาเป็นยังไง
คือเขาทุ่มเทกับเรามากแค่ไหน หล่อไหมรวยไหมเปย์หรือเปล่า ลงทุนกับเราไหม
น้องบอกไม่หล่อไม่รวยไปไหนหารครึ่งเปย์เผลอๆหนูเลี้ยงไม่ลงทุนกับหนูไม่ทุ่มเทไม่ใส่ใจ
คือประเด็นตอนเนี้ยกูงงมากว่าน้องแบบเสียใจอะไร
คือไอ้ไม่รวยเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าไอ้หารครึ่งเป๊ะตลอดกับบางวันกูต้องมาเลี้ยงมึงเนี่ยคือมันแบบ
แล้วพอขอดูหน้า เอ้า หน้าเหมือนแมลง กูก็บอกน้องว่าแบบจะเสียใจทั้งทีเนาะ ก็เสียใจให้แมลง
แล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลากูแต่งหน้าใครคนชอบมาระบายเรื่องความรักกับกู
ถามน้องว่าคือถ้าได้เขากลับมาเนี่ยชีวิตเราจะมีอะไรดีขึ้นหรือว่าเราจะจนลง
เพราะต้องไปหาเลี้ยงมันอีกกับหารครึ่งเป๊ะกับมัน
กูพูดเลยนะเดี๋ยวอีกประมาณ3-4 เดือนอะน้องย้อนกลับมามองตัวเองน้องจะแบบว่าหืมกูคบกับตัวเหี้ยอะไรไปนะ
แล้วน้องก็จะอายคนอื่นด้วยที่เคยคบมัน
และยิ่งน้องหันมาแต่งหน้าแต่งตัวพัฒนาตัวเองให้สวยรวยเก่งขึ้น
แล้วถ้ามีคนโปรไฟล์ดีๆเข้ามานะมึงจะไม่อยากให้เขารู้เลยว่ามึงเคยคบกับแบบ <laughs> กูไม่อยากจะพูด
เอาจริงๆนะถ้ารักตัวเองนะทุกอย่างจะง่ายมากคืออย่าไปอินมากกับไอ้พวกผู้ชายกับพวกความรักเนี่ยเอาจริงๆนะพูดไปกูก็แบบเหนื่อยอะดูหน้าก็คือแบบเอือมละอาแหละไปดู finish look เถอะ